สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆพบกับครูวันเพ็ญอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้คุณครูเกริ่นไว้แล้วว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะ เราจะเรียนเรื่อง การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างแรกนี้นะคะก็จะ เป็น3เศษ1ส่วน5หารด้วย ในวงเล็บ2เศษ3ส่วน4ลบด้วย1เศษ1ส่วน2นะคะ ขั้นแรกเราจะทำยังไงกันคะเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ วิธีการคำนวณขั้นที่1เราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ก็จะได้เศษ16ส่วน5นะคะ มาจาก3เศษ1ส่วน5นะคะ แล้วก็หารด้วยนะคะในวงเล็บ เศษ11ส่วน4เป็นเศษเกินแล้วนะคะมาจาก2เศษ3ส่วน4แล้วก็ลบด้วยเศษ3ส่วน2ก็เป็นเศษเกินแล้วมาจาก1เศษ1ส่วน2นะคะเอาละ ต่อไปค่ะเราจะมาคิดคำตอบในวงเล็บก่อน นะคะการลบเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ4กับ2เราก็เอา4กับ2ไปหาคอรนอเราจะทำส่วนให้เท่ากับคอรนอของ4และ2นั่นก็คือเท่าไหร่คะ4ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะนำ2มาคูณทั้งเศษทั้งส่วนก็จะได้ส่วน4นะคะ ละจะได้เท่ากับตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลบกันได้2คูณ3 2 3 6 2คูณ2 2 2 4ได้เศษ6ส่วน4นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดต่อไปเลยค่ะ16ส่วน5หารด้วยในวงเล็บ11ลบ6ส่วน4อันนี้ส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะเขียนส่วนเป็นจำนวนเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็นำตัวเศษวางบนเส้นขั้นเศษส่วนได้เลยนะคะเป็น11ลบ6นักเรียนเข้าใจนะคะว่ามันมาจากไหน2 3 6 2 2 4นะคะ ต่อไปค่ะในวงเล็บนี้นะคะเราจะต้องหาคำตอบก่อนนะคะถ้ามีวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหาผลหารโดยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนโอเคค่ะทีนี้นักเรียนก็ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลบกันเลยเราก็จะได้ตัวหารเป็นจำนวนเดียวนะคะตัวตั้งลงมาเลยหารด้วยอะไรหารด้วยเศษ5ส่วน4มาจากคำตอบในวงเล็บนี้นะคะ11ลบ6เหลือ5ส่วน4คงเดิม เอาล่ะทีนี้การหารนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็ตัวหารข้างหลังเนี่ยเราจะกลับเศษส่วน แล้วก็เราจะได้อะไรออกมาคะ ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะเศษ16ส่วน5คูณด้วยเศษ4ส่วน5นะคะมีหน้าตาแบบนี้นะคะเอาล่ะเมื่อเปลี่ยนการหารเป็นการคูณกลับเศษส่วนตัวหารเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปให้นักเรียนตัดทอนก่อนนะคะนักเรียนคู่ไหนตัดทอนได้คะ มีไหมเอ่ย อ่ะ ไม่มีถ้าไม่มีนะคะให้นักเรียนนำเศษคูณกับเศษนะคะ แล้วก็นำส่วนคูณกับส่วนนะคะก็จะได้ เศษ64ส่วน25 16คูณ4ได้64นะคะ แล้วก็5คูณ5 5 5 25คำตอบออกมาแล้วแต่อยู่ในรูปของเศษเกินให้นักเรียนเปลี่ยนเป็น เศษส่วนจำนวนคละค่ะโดยวิธีการเอา25ไปหาร64ได้กี่ครั้งเอ่ยลูก ได้2ครั้งนะคะได้2ครั้งแล้วก็เหลือเศษ14นะคะ ส่วน25นะคะ โอเคค่ะเอามาสรุปค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคน หาคำตอบจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนกันต่อเลยนะคะ ข้อที่1 4เศษ8ส่วน16บวกกับ3เศษ1ส่วน2นะคะ อยู่ในวงเล็บแล้วก็มาคูณกับ5เศษ6ส่วน20มีค่าเท่ากับเท่าใด นักเรียนทำส่วนไหนก่อนดีเอ่ย นะคะทำในวงเล็บก่อนนะคะแล้วก็ข้อนี้นะคุณครูจะไม่เปลี่ยนเป็นเศษเกินนะคะ คุณครูจะใช้วิธีนะแนะนำให้ใช้วิธีการ แยกจำนวนนับ ออกมาแล้วก็แยกเศษส่วนออกมานะคะเอาจำนวนนับบวกกันแล้วก็เอาเศษส่วนบวกกัน นะคะเราจะจัดก่อน จัดแล้วจะมีหน้าตาอย่างนี้นะคะ วงเล็บนี้จะเป็นการนำ4บวกกับ3แล้วก็วงเล็บนี้นะคะก็จะเป็นการนำเศษส่วนกับเศษส่วนมาบวกกันนะคะจัดก่อนนะคะจัดเป็น2กลุ่มกลุ่มจำนวนนับกับกลุ่มเศษส่วน ส่วนด้านหลังเนี่ยค่ะข้างหลังวงเล็บนี้นะคะคูณด้วยจำนวนคละคุณครู เปลี่ยนเลยนะคะขอเปลี่ยนไปเลยนะคะจริงๆนักเรียนมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้แต่คุณครูเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะ เอา5คูณกับ20ได้100 100บวกกับ6ได้106ส่วนคงเดิมนะคะเราเปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกินไปเลยก็ได้เพราะมันอยู่ตัวเดียวโดดๆนะคะมันไม่ได้ยุ่งกับใครนะคะข้างหลัง ทีนี้ในวงเล็บปีกกานะคะจะมี2วงเล็บนักเรียนคิดเลยค่ะ4บวก3ได้อะไรคะ ได้7ใช่ไหมคะได้7แต่ในวงเล็บนี้นะคะวงเล็บหลังเนี่ยที่เป็นการบวกเศษส่วนเนี่ยส่วนไม่เท่า นะคะเราทำส่วนให้เท่ากันก่อน2คูณอะไรได้เท่ากับ16คะ คูณ8เราทำส่วนให้เป็น16นะคะ เดี๋ยวเราจะคูณ8ทั้งเศษและส่วนตรงนี้นะคะ8 1 8 8 2 16ก็จะได้เป็น นะคะวงเล็บแรก 7 วงเล็บหลังเราทำส่วนเท่านะคะยก8ส่วน16ลงมาบวกกับเศษ1ส่วน2คูณ8ทั้งเศษและส่วนนะคะ ตรงนี้เรายังไม่ได้คิดคำนวณเราก็ดึงลงมาก่อนนะคะเข้าใจนะคะ ตรงนี้มาจากตรงนี้นะคะต่อไปเราก็จะหาผลคูณตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้7บวกกับในวงเล็บ8ส่วน16บวกกับเศษ8ส่วน16ตรงนี้8 1 8 8 2 16นะคะลูก ในวงเล็บนี้นะคะ เราจะเห็นว่าส่วนเท่ากันแล้วเรานำเศษมาบวกกันได้เลย8บวก8ได้อะไรคะลูก ได้16ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะได้ นะคะในวงเล็บปีกกาก็จะเป็น7บวกกับเศษ16ส่วน16นะคะแล้วก็มาคูณกับเศษ106ส่วน20นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวงเล็บปีกกาเราไม่ใส่แล้วนะ เพราะว่าตรงนี้เราบวกกันเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้วงเล็บนี้แทน ต่อไปค่ะ ต่อไปทำยังไงคะนักเรียนสังเกตไหมคะเศษส่วนจำนวนนี้มีเศษกับส่วนเท่ากันเศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับจำนวนนับใด1ใช่ไหมคะ เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเราจะ เปลี่ยนเศษส่วนตรงนี้ให้เป็น1แล้วก็มาบวกกับ7ได้เลย7บวก1ได้อะไรคะ8ใช่ไหมคะก็จะได้8คูณกับอะไรคะคูณกับเศษ106ส่วน20นะคะเข้าใจนะคะ8มาจากไหนนะคะโอเคนะต่อไป ก็เข้าสู่เรื่องการคูณเศษส่วนนะคะเดี๋ยวเราจะตัดทอนก่อนเดี๋ยวเรามาตัดทอนข้างล่างนี้นะคะมาดูในกรอบสีแดงนี้เลย คู่ไหนคะตัดทอนได้ คุณครูแนะนำ8กับ20มีตัวหารร่วม2แล้วก็ยังมีตัวหารร่วม อีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ4นะคะ และ4นี่ก็เป็นหรมนะคะของ8และ20เดี๋ยวเราใช้4หารเลยนะคะ4หาร8ได้เท่าไหร่คะ4หาร8ได้2นะคะ4 2 8 4หาร20ได้เท่าไหร่คะ ตัด20ใส่5นะคะ4 5 20เอาละค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราพิจารณาดูแล้วนะคะนักเรียน เศษกับส่วนหรือจำนวนนับกับส่วนไม่มีตัวหารร่วมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสรุปกันได้แล้วโดยการนำ2คูณกับตัวเศษนำ2คูณกับตัวเศษนะคะ จะได้เท่าไหร่คะลูก106คูณด้วย2ได้212นะคะส่วน5คงเดิม คำตอบออกมาแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ แต่ทำไมคะเป็นเศษเกินให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นจำนวนคละทำยังไง คะเอา5ไปหาร212นักเรียนลองหารดูซิ ได้กี่ครั้ง นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 5 4 20 เหลือเศษ 1 5 2 10 เหลือเศษ 2 แสดงว่าได้เศษเท่าไหร่คะ ขอโทษค่ะได้จำนวนนับเท่าไหร่คะหารแล้วได้42นะคะได้42เหลือเศษ2นะคะเหลือเศษ2ส่วน5คงเดิม คำตอบก็คือ42เศษ2ส่วน5นะคะลูกนี่นะคะคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูข้อ2เลย ข้อ2นะคะวงเล็บอยู่วงเล็บก็อยู่หน้าเหมือนกันนะคะแต่เป็นการลบแล้วก็ เมื่อลบเสร็จเราก็จะไปทำการหารนะคะขั้นที่1เราจะวิเคราะห์ว่า เป็นการลบจำนวนคละกับจำนวนคละเพราะฉะนั้นเราจะจัดกลุ่มจำนวนนับลบกัน แล้วก็จับกลุ่มของเศษส่วนลบกัน ก็จะมีหน้าตาแบบนี้มาดูนะคะ ขอโทษค่ะคุณครูทำส่วนเท่าก่อนนักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมที่เราตกลงกันคือเอาจำนวนนับลบกันแล้วก็เอาเศษส่วนลบกันแต่ขอทำส่วนเท่าก่อนนะคะลูก7คูณอะไรได้21 7คูณ3นะคะคูณ3ทั้งเศษและส่วนนะคะและเดี๋ยวเราค่อยจัดกลุ่มโอเคนะ เมื่อทำส่วน7ให้เท่ากับ21แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นเศษ3ส่วน21ส่วนตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าอ้าวคุณครูเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนได้เลยค่ะเพราะอะไรฟังเพราะว่าตัวหารไม่ใช่จำนวนคละ ตัวหารเป็นเศษส่วนเพราะฉะนั้นมันสามารถกลับเศษส่วนได้เลย แล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษก็จะได้คูณกับเศษ49ส่วน25นะคะ เข้าใจแล้วนะคะถามว่า ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ได้ไหมได้ค่ะมาเปลี่ยนตอนหลังตรงนี้ก็ได้แต่คุณครูว่ามันเปลี่ยนไปเลยก็สะดวกนะคะก็เลยเปลี่ยนไปเลยต่อไปค่ะในวงเล็บนะคะเลขเศษส่วนจะมีส่วนเท่ากันแล้วนะคะมาดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไร7นะคะ7เศษ3ส่วน21นะคะลบกับ6เศษ9ส่วน21นะคะแล้วก็คูณกับเศษ49ส่วน25ทีนี้เราจะจัดกลุ่มเหมือนที่คุณครูบอกตอนแรกนะคะเราจะเอา7ลบกับ6แล้วเราก็จะเอาเศษ3ส่วน21ลบกับเศษ9ส่วน21แต่ นักเรียนสังเกตไหมคะครูแล้วจะลบได้อย่างไรเศษ3มันน้อยกว่าเศษ9ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนฟังดีๆนะคะ จำนวนนับ7จึงต้องกระจายออกมา1กระจายออกมา1เพื่อเพิ่มให้กับตัวเศษ3ซึ่งมันมีอยู่น้อยไม่พอลบ เพราะฉะนั้น7ถ้ากระจายออกไป1เหลืออะไรคะ เหลือ6ใช่ไหมคะ เหลือ6แล้วก็1เนี่ยมันก็จะแปลงเป็นเศษกับส่วนที่มีเศษกับส่วนเท่ากันคือ เศษ21ส่วน21นะคะ แล้วเราก็จะไปบวกกับ3เลยนะคะเราจะทำลัดนิดนึงนะคะไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ7จะกระจายออกไป1เหลือ6แล้ว1นะคะ1 1เราก็จะแปลงเป็นเศษ21ส่วน21นะคะ และเราจะได้มาบวกกับเศษ3ตรงนี้นะเศษ21ส่วน21บวกกับเศษ3 21บวก3ได้เท่าไหร่คะ24นะคะเดี๋ยวเราจะได้6เศษ4ขอโทษค่ะได้6เศษ24ส่วน21นะคะ มีหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเคเข้าใจไหมคะตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้เปลี่ยนแปลงคุณครูพูดอีกครั้งหนึ่งนะ7ตรงนี้กระจายออกไป1เหลืออะไรคะเหมือนเราลบเหมือนเรากระจายเลขลบเลขอะเหลือ6และตรงนี้ทำไมเป็น24เพราะว่ามันเพิ่มอีก21มาจาก21ส่วน21นะคะ เข้าใจนะคะ ตรงนี้เราจะลัดนิดนึงนะคะป.6 แล้วเราก็ต้องใช้วิธีลัดบ้างไม่งั้นมันจะยาวเกินนะคะ คราวนี้เราก็ลบกันเลยค่ะคิดในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมนะคะ จำนวนนับ6ลบ6ได้เท่าไหร่คะได้0เหลือ0นะคะได้0เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียน ทีนี้ตัวเศษเนี่ย24ลบกับ9เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เท่าไหร่คะ15ใช่ไหมคะก็จะได้เศษ15ส่วน21แล้วก็มาคูณกับเศษ49ส่วน25ใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำตอบในวงเล็บนะคะ เข้าใจนะคะ6ลบ6เป็น0นะคะแล้วก็24ลบ9เหลือเศษ15ส่วนคงเดิมตรงนี้ก็มาจากนอกวงเล็บนี้นะคะโอเค เข้าใจนะคะทีนี้ตรงนี้คุณครูก็ ซ้ำเหมือนเดิมเพื่อมาตัดทอนให้หนูเห็นต่างหากนะคะนักเรียนคู่ไหนตัดได้คะ มี2คู่ มี2คู่นะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้ให้นักเรียนเลือกคู่15กับ25นะคะอะไรหารได้คะ5ใช่ไหมคะเอา5มาหาร5หาร15ได้3 5 3 15 5หาร25ได้5นะคะ5 5 25คู่นี้ค่ะคู่นี้ค่ะ21กับอะไร49นะคะท่องแม่อะไรดีเอ่ยแม่7นะคะเอา7มาตัดนะคะ7 7 49นะคะ7หาร21 7 3 21นะคะ ทีนี้ นักเรียนตัดมา2ชุดแล้วนักเรียนเห็นไหมคะ เศษมีเศษตัวนี้เป็น3นะคะและตรงนี้ตัวส่วนก็เป็น3คุณครูบอกแล้วว่าเศษกับส่วนเลขเดียวกันให้ตัดทอนได้เลยนะคะเราจะใช้3ตัดนะคะ3 1 3นะคะอันนี้ก็ได้3 1 3นะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะตัดทอนต่ำที่สุดแล้วไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้วอ่ะฉะนั้นเราจะสรุปเลยนะคะเศษคูณเศษ717ส่วนคูณส่วน515ได้ เศษ7ส่วน5คำตอบออกมาแล้วแต่เป็นจำนวนอะไรคะจำนวนเศษส่วนที่เรียกว่า เศษเกินนะคะต่อไปเราจะเปลี่ยนเศษเกินนี้ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่าไหร่เอ่ย เอา5ไปหาร7ได้1ครั้ง5 1 5เหลือเศษอะไรคะเศษ2ส่วน5คงเดิมนะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นี่คือคำตอบของข้อที่2นี้นะคะเอาละค่ะนักเรียนสำหรับ คลิปนี้นะคะเป็นการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะก็จบลงแล้ว นะคะให้ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจให้นักเรียนดูคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คลิปต่อไปเราจะพบกันอีกนะคะเราจะพบกันอีกในเรื่องอะไรติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะทุกคน